นี่คือชายหาดมังกีเมีย ในออสเตรเลียตะวันตก ชายหาดแห่งเดียวในโลกที่มีโลมาปากขวดตามธรรมชาติมาเยือนริมชายหาดทุกเช้า และถ้าคุณโชคดี คุณอาจได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้ให้อาหารพวกมันด้วยมือของตัวเอง เรื่องราวของมังกีเมียเริ่มต้นในช่วงทศวรรษ 1960 เมื่อชาวประมงท้องถิ่นโยนปลาให้โลมากิน จนกลายเป็นประเพณีที่โลมาจะมาเยี่ยมชายหาดนี้ทุกวัน ข่าวลือเรื่องโลมาที่เป็นมิตรแพร่กระจายออกไป และนักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมาที่นี่ แต่ในช่วงทศวรรษ 1980 นักวิจัยเริ่มพบปัญหา โลมาพึ่งพาอาหารจากมนุษย์มากเกินไป และอัตราการเสียชีวิตของลูกโลมาสูงถึง 90% หน่วยงานอนุรักษ์จึงเข้ามาควบคุมการให้อาหารโลมาอย่างเข้มงวด ปัจจุบัน มีโลมาเพศเมียเพียง 5 ตัวเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้รับอาหารจากมนุษย์ และพวกมันจะได้รับเพียง 10% ของอาหารที่ต้องการต่อวัน เพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันยังต้องออกไปหาอาหารเอง และสอนทักษะการล่าให้ลูกๆของพวกมัน แม้จะมีโลมาปากขวดอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ถึง 200 ตัว แต่มีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่มาเยี่ยมชายหาดทำให้การพบเจอโลมาที่นี่เป็นประสบการณ์พิเศษจริงๆ ทุกปีมีนักท่องเที่ยวมากกว่า 100,000 คนเดินทางมาที่มังกีเมียเพื่อโอกาสที่จะได้ยืนใกล้ๆโลมาตามธรรมชาติ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกมัน และอาจได้ให้อาหารพวกมันด้วย แม้จะมีข้อถกเถียงเรื่องผลกระทบของการให้อาหารโลมา แต่โครงการนี้ได้สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์โลมา และสิ่งแวดล้อมทางทะเลอย่างมาก ถ้าคุณรักโลมาและใฝ่ฝันที่จะได้พบพวกมันในธรรมชาติ ชายหาดมังกีเมียคือสถานที่ที่ต้องไปสักครั้งในชีวิต